หลายคนคงเคยได้ยินเสียงกระซิบว่า ยุคของปู่บัฟเฟตต์มันจบไปแล้ว จริงไหมคะ บางคนถึงกับหัวเราะเยาะ ตอนที่ปู่แกไม่ยอมลงทุนในหุ้นเทค ใหม่ๆ ที่พุ่งกระฉูดเป็นจรวด จนนักลงทุนรุ่นใหม่ บางคนเริ่มบอกว่า แนวคิดของบัฟเฟตต์มันเก่าไปแล้ว มันใช้ไม่ได้หรอก ในตลาดปี สองพันยี่สิบห้า ที่ เอ ไอ และคริปโตกำลังเปลี่ยนโลกขนาดนี้ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณแน่ใจแล้วเหรอคะว่า คุณเข้าใจสิ่งที่บัฟเฟตต์ทำจริงๆ เพราะรู้ไหมว่าจนถึงวันนี้ พอร์ตของ Berkshire Hathaway ภายใต้การนำของ Warren Buffett ก็ยังคงสร้างผลตอบแทนที่น่าทึ่ง และยังคงเป็นที่จับตาของนักลงทุนทั่วโลก พอร์ตที่หลายคนมองว่าเชื่องช้า กลับทำเงินได้สม่ำเสมอในทุกวิกฤต ในขณะที่บางบริษัทเทคที่เคยเป็นดาวรุ่งกลับร่วง ลงมาจนน่าใจหาย แล้วอะไรคือความลับที่ทำให้ปรมาจารย์นักลงทุนวัย เก้าสิบ กว่าปีคนนี้ ยังคงเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจในตลาดทุน ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผันผวนแบบสุดๆ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกถึงแก่นแท้ของแนวคิดการลงทุนแบบวอร์เรน บัฟเฟตต์พร้อมพิสูจน์ให้เห็นว่าความจริงแล้ว หลักการของปู่บัฟเฟตต์ไม่เคยล้าสมัยเลย แถมยังเป็นกรอบป้องกันที่ดีที่สุดในวันที่ตลาดหุ้นเต็ม ไปด้วยความไม่แน่นอนแบบนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยกับตอน ยุคของปู่จบแล้วจริงดิ ส่องสามบทเรียน บัฟเฟตต์ที่โคตรสำคัญในตลาดวันนี้ สองพันยี่สิบห้า เอาละค่ะ มาดูคำกล่าวอ้างที่ว่า บัฟเฟตต์เฉยไม่ทันโลกกันก่อนนะคะ หลายคนอาจจะคิดว่า ปู่แกไม่เคยลงทุนในหุ้นเทคโนโลยี หรือหุ้นที่กำลังเป็นกระแสแรงเลย แต่รู้ไหมคะว่า นั่นเป็นความเข้าใจผิดอย่างแรง สิ่งที่ปู่บัฟเฟตต์ทำมาตลอด ไม่ใช่การหลีกเลี่ยงเทคโนโลยี แต่คือการลงทุนในธุรกิจที่เขาเข้าใจ และมีอำนาจการแข่งขันที่แข็งแกร่งต่างหาก ข้อแรก วงกลมแห่งความสามารถ Circle of Competence สำคัญกว่าการวิ่งตามกระแส ลองนึกภาพวงกลมวงหนึ่งที่คุณวาดขึ้นมา นั่นคือสิ่งที่คุณเข้าใจอย่างถ่องแท้ ปู่บัฟเฟตต์ก็มีวงกลมแบบเดียวกันค่ะ เขามักจะบอกว่า รู้ในสิ่งที่คุณรู้ และรู้ว่าคุณไม่รู้อะไร ฟังดูง่ายๆ ใช่ไหมคะ แต่ในตลาดปี สองพันยี่สิบห้า ที่เต็มไปด้วยข้อมูลท่วมท้นหุ้น เอ ไอ ตัวใหม่ หุ้น อี วี ที่มาแรง หรือแม้แต่สกุลเงินดิจิทัลบางตัวที่พุ่งขึ้นลงเป็นว่าเล่น หลายคนมักจะกระโดดเข้าไปลงทุนในสิ่งที่ไม่เข้าใจ เพราะกลัวว่าจะตกรถ แต่ปู่บัฟเฟตต์ไม่เคยทำแบบนั้น ลองดูตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดอย่าง Apple สิคะ ใครจะไปคิดว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์จะเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัทเทคโนโลยีนี้ ในปี สองพันสิบหก ที่เขาเริ่มเข้าซื้อหลายคนก็งงกันไปหมด เพราะ Apple ไม่ใช่หุ้น Value แบบดั้งเดิมที่ปู่ชอบ แต่ปู่มอง Apple แตกต่างออกไปครับ เขาไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่บริษัทเทคที่ผลิตโทรศัพท์ แต่เขามองว่ามันคือ บริษัทสินค้าอุปโภค บริโภค ที่มี แบรนด์ แข็งแกร่ง มีฐานลูกค้าที่ภักดีสุดๆ และมี moat หรือคูเมืองที่แข็งแกร่งมาก ทำให้ลูกค้าไม่เปลี่ยนไปใช้แบรนด์อื่นง่ายๆ และที่สำคัญที่สุด คือเขามองเห็นพลังในการกำหนดราคาของ Apple ที่น่าทึ่งมากๆ ผลลัพธ์คืออะไรนะเหรอคะ การลงทุนใน Apple กลายเป็นหนึ่งในการลงทุนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดของ Berkshire Hathaway ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และในพอร์ตล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า Apple ก็ยังคงเป็นสัดส่วนที่ใหญ่ที่สุดของพอร์ตอยู่เลย นี่คือบทพิสูจน์ว่าวงกลมแห่งความสามารถไม่ได้หมายถึงการยึดติดกับอุตสาหกรรมเดิมๆ แต่หมายถึงการเข้าใจแก่นแท้ของธุรกิจไม่ว่าจะอยู่ในยุคไหนก็ตาม แล้วคุณล่ะคะ เคยลงทุนในหุ้นที่คุณไม่เข้าใจ เพราะแค่เห็นคนอื่นเขาบอกว่าดีหรือเปล่า ข้อ สอง ราคาคือสิ่งที่คุณจ่าย คุณค่าคือสิ่งที่คุณได้รับ Price is what you pay. Value is what you get. ในตลาดที่เต็มไปด้วยการเก็งกำไรและข่าวลือ ในปี สองพันยี่สิบห้า หุ้นหลายตัวถูกปั่นขึ้นไปสูง เกินกว่ามูลค่าที่แท้จริงมาก แต่บัฟเฟตต์ไม่เคยสนใจ ราคาในระยะสั้นเขาจะสนใจแต่ มูลค่าที่แท้จริงของธุรกิจนั้นๆ เท่านั้น เขาลงทุนในบริษัทที่มี moat หรือความได้เปรียบทางการแข่งขันที่ยั่งยืน อย่างโคคาโคล่าที่มีแบรนด์แข็งแกร่งระดับโลก หรือ American Express ที่มีเครือข่ายธุรกิจขนาดใหญ่ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้ธุรกิจอยู่รอดและเติบโตได้ในระยะยาว ไม่ใช่แค่ข่าวดีในไตรมาสเดียว หรือกระแสความนิยมชั่วครู่ชั่วยาม ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติว่ามีรถยนต์หรูราคาแพงมากๆคันหนึ่ง แต่มีคนมาบอกคุณว่า วันนี้ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คุณจะซื้อไหมคะ แน่นอนว่าถ้าคุณมีเงิน คุณคงรีบซื้อทันที เพราะคุณรู้ว่ามูลค่าของมันสูงกว่าราคาที่คุณจ่ายไปมาก บัฟเฟตต์ก็ทำแบบนี้ล่ะค่ะ เขาจะรอจนกว่า ธุรกิจดีๆ จะมีคนโยนทิ้งมาในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงมากๆ ในช่วงที่ตลาดตื่นตระหนก หรือเกิดวิกฤต นั่นคือโอกาสทองของเขา ในช่วงวิกฤตซับไพรม์ปี สองพันแปด ที่ตลาดหุ้นทั่วโลกดำดิ่ง ปู่บัฟเฟตต์กลับเข้าลงทุนในบริษัทใหญ่ ๆ อย่าง Bank of America หรือ Goldman Sachs ด้วยเงื่อนไขพิเศษที่ได้เปรียบสุดๆ เพราะเขามองเห็นว่านี่คือธุรกิจที่ดีที่แค่กำลังเผชิญกับปัญหาชั่วคราว และวันนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า หุ้นเหล่านั้นก็ยังคงสร้างผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมให้กับเขาอย่างต่อเนื่อง นี่คือการสวนกระแสอย่างชาญฉลาดที่ไม่ใช่แค่กล้า แต่ต้องอาศัยความเข้าใจในธุรกิจอย่างลึกซึ้งด้วย ข้อ สาม ความอดทน คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดในตลาดหุ้น ในยุคที่ทุกอย่างรวดเร็ว ข้อมูลไหลเข้ามาไม่หยุด การเห็นเพื่อนรวยจากการเทรดหุ้นรายวัน หรือการลงทุนในเหรียญคริปโตที่พุ่งขึ้น หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ในเวลาไม่กี่วัน อาจทำให้เราใจร้อนและอยากรวยเร็วตามไปบ้าง แต่บัฟเฟตต์กลับยืนยันว่าความอดทนคือสิ่งสำคัญที่สุด เขาไม่ได้มองการลงทุนเป็นการแข่งวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร แต่เป็นการวิ่งมาราธอน เขาจะถือหุ้นดีๆ ที่เขาเข้าใจเป็นเวลาหลายสิบปี เพราะเขารู้ว่า ดอกเบี้ยทบต้น compounding interest คือสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดในโลกการเงิน ยิ่งถือนานผลตอบแทน ยิ่งเติบโตแบบทวีคูณ สถิติจากปี สองพันยี่สิบห้า แสดงให้เห็นว่านักลงทุนส่วนใหญ่ที่พยายาม จับจังหวะตลาด หรือเทรดรายวัน มักจะทำผลลัพธ์ได้แย่กว่าคนที่ลงทุนระยะยาว แล้วไม่ทำอะไรเลยด้วยซ้ำ เพราะอะไรเนเหรอคะ ก็เพราะว่ามนุษย์เรามีอารมณ์ มีความโลภความกลัว ที่เข้ามาบิดเบือนการตัดสินใจ บัฟเฟตต์จึงพยายามลดอิทธิพลของอารมณ์เหล่านี้ให้เหลือน้อยที่สุดด้วยการซื้อและถือเมื่อเจอธุรกิจที่ดีจริงๆ และนี่แหละค่ะ คือบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่ยังใช้ได้ตลอดกาลไม่ว่าตลาดจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายแล้ว สิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตต์สอนเราไม่ใช่แค่สูตรการเลือกหุ้น แต่คือ ปรัชญาการใช้ชีวิตที่เน้นความเข้าใจการอดทน และการมีวินัยในการตัดสินใจ สิ่งเหล่านี้คือหัวใจสำคัญที่ยังคงใช้ได้จริงในตลาดหุ้นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผันผวน และเต็มไปด้วยความท้าทาย ดังนั้น การบ้านง่ายๆสำหรับคุณในวันนี้ คือลองหยิบหุ้นในพอร์ตของคุณขึ้นมาดู แล้วถามตัวเองว่า เราเข้าใจธุรกิจนี้จริงๆ มากแค่ไหน และเราพร้อมที่จะถือมันไปอีก สิบ ปีข้างหน้าได้ไหม แล้วคุณล่ะคะ คิดว่าแนวคิดของวอร์เรน บัฟเฟตต์ยังใช้ได้จริงในยุค เอ ไอ และตลาดที่ผันผวนแบบนี้อยู่ไหม คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ